แว่นอนเล่นที่ภูสอยดาว ซักคืน สำหรับทริปการเดินทางในครั้งนี้ของผม จริงๆ แล้วก็เกิดจากในคืนก่อนหน้านี้นั้น ผมก็ได้กางเต็นท์นอนและชมทะเลหมอกอยู่ที่ดอยเสมอดาว แล้วผมก็ปักหมุดเพื่อจะเดินทางไปยังภูหินร่องกล้า แต่ในระหว่างทางนั้นผมก็หันไปมองเห็นป้ายของดอยเสมอดาว ที่ผมนั้นเคยอยากที่จะไปลองเดินเล่นมานานแล้ว นั่นจึงทำให้ผมตัดสินใจจอดรถและติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทันที เพราะในตอนนั้นมันก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงกว่าแล้ว โดยผมนั้นก็ได้เลือกที่จะทำการเช่าอุปกรณ์เครื่องนอนทุกอย่างของทางอุทยาน และสิ่งที่ทุกท่านนั้นควรรู้ก็คือการเช่าอุปกรณ์เครื่องนอนของที่นี่นั้น จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆ ด้วยกัน โดยแบบแรกนั้นก็คือการเช่าเต็นท์และอุปกรณ์ที่มีอยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้ว โดยเต็นท์ในกลุ่มนี้นั้นก็คือเต็นท์ที่มีการกางเอาไว้ที่ด้านบนเรียบร้อยแล้ว และท่านนั้นก็จะต้องทำการจองล่วงหน้ามาในระบบของทางอุทยานก่อน และแบบที่ 2 ก็คือการเช่าเต็นท์และอุปกรณ์จากด้านล่าง และก็แบกขึ้นไปเองหรือท่านก็สามารถเลือกใช้บริการของลูกหาบได้ แต่เนื่องจากว่าในวันนั้นเป็นวันธรรมดาที่มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปน้อย ผมจึงสามารถใช้บริการเช่าเต็นท์ที่กางเอาไว้อยู่แล้ว ที่ด้านบนได้แบบไม่มีปัญหาอะไร โดยค่าใช้จ่ายในการเช่าเต็นท์ในครั้งนี้ของผมก็คือ 325 บาท และผมก็เริ่มออกเดินทันที โดยสัมภาระของผมก็มีแค่ กระเป๋ากล้อง power bank แปรงสีฟันยาสีฟันโฟมล้างหน้า และน้ำเปล่าขวดเล็ก 3 ขวดน้ำหนักรวมประมาณ 7 กิโล และผมก็เดินผ่านป้ายนี้ไปตอนเที่ยง 10 นาที ถึงเนินส่งญาติแต่ผมไม่มีญาติมาส่งตอนเที่ยง 38 นาที แล้วโชคชะตาของผมก็นำพามาให้พบกับผู้ช่วยในการเดินทาง ถึงเนินปราบเซียนแต่โชคดีที่ผมไม่ใช่เซียนเลยไม่โดนปราบตอนเที่ยง 54 นาที และโดยปกติแล้วคนที่มาเดินเส้นทางนี้นั้น พวกเขาก็จะเริ่มเดินกันตั้งแต่เช้า แต่ผมที่เริ่มเดินตอนเที่ยงนั้นก็ต้องรีบเดินให้ทันก่อนเวลาของพระอาทิตย์ตก แล้วผมก็เดินถึงเนินป่าก่อตอนบ่าย2โมงตรง ถึงเนินเสือโคร่งตอนบ่าย2โมง28 นาที แล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มเจอกับผู้ร่วมเดินทางคนอื่นๆ และทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงของคนตะโกนขอบันไดเลื่อน จากบนยอดเขาที่สูงตระหง่านอยู่ตรงหน้า และก็แน่นอนว่าเนินมรณะ แห่งนี้นั้นมันก็คือประการด่านสุดท้ายของจุดหมายปลายทาง และนี่ก็คือทิวทัศน์ของนักเดินทาง บนเส้นทางแห่งผู้พิชิต ลานสนภูสอยดาว และผมก็ใช้เวลารวมทั้งหมดในการเดินมาถึงลานกางเต็นท์ 3 ชั่วโมง 38 นาที โดยอุณหภูมิของที่นี่ในช่วงเวลานี้ก็คือ 21 องศา และนั่นจึงทำให้ผมตัดสินใจรีบไปอาบน้ำทันที เพราะได้ข่าวมาว่าอุณหภูมิของที่นี่ในช่วงกลางคืนนั้นมันเป็นเลขตัวเดียว โดยการอาบน้ำของที่นี่นั้น ท่านจะต้องทำการเช่าถังน้ำและขันเพราะว่าที่ด้านในห้องน้ำนั้นจะไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ และก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าผมนั้นแทบจะไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาเลย โดยนอกจากแปรงสีฟันยาสีฟันและโฟมล้างหน้า ผมก็ได้รับความอนุเคราะห์ครีมอาบน้ำจากเจ้าของร้านเซเว่นมานิดหน่อย และหลังจากที่ผมได้อาบน้ำเย็นๆแบบชื่นใจแล้ว ผมก็พบสัจธรรมแห่งชีวิตว่าจริงๆแล้วมนุษย์เรานั้นก็สามารถใส่ชุดเดิมซ้ำได้ และหลังจากที่ผมเดินเล่นจนตัวหายเปียกแล้ว ผมก็ไม่พลาดกิจกรรมสำคัญที่ทุกคนที่มาที่นี่นั้นจะต้องทำและรีวิวกัน นั่นก็คือการกินข้าวไข่เจียวที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่ปู แต่ผมก็กลับรู้สึกว่ามันเป็นไข่เจียว ที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ และผมก็จำได้แบบไม่เคยลืมว่าการได้กินเมนูไข่เจียว หลังจากเดินป่ามาทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงดาว ม่อนจอง ภูกระดึง หรือป่าอื่นๆที่ผมเคยเดินมาแล้วนั้น มันก็อร่อยเหมือนกันแบบนี้เลย และนอกจากเมนูไข่เจียวแล้วที่เซเว่นแห่งนี้ก็จะยังมีเมนูอื่นขายอยู่อีกนิดหน่อย แต่สิ่งที่ทุกท่านควรรู้เพิ่มเติมก็คือถ้าท่านกินเมนูอื่นอย่างเช่น มาม่าครับ ท่านก็จะต้องนำเอาถ้วยกระดาษที่เป็นขยะนั้นกลับลงมาเองด้วย โดยทางเจ้าหน้าที่นั้นจะมีถุงดำแจกให้กับท่าน และนั่นจึงทำให้ผมนั้นเลือกกินแต่เมนูไข่เจียวแสนอร่อยอย่างเดียวเลยนั่นเอง และเรื่องสำคัญที่สุดที่ทุกท่านนั้นควรรู้ก่อนทำการตัดสินใจและวางแผนในการเดินทางมากางเต็นท์นอนที่นี่ก็คือ ลานกางเต็นท์ของที่นี่นั้นมันมีอยู่2โซน ซึ่งโซนที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือโซนหน้าที่ทำการ และอยู่ใกล้กับห้องน้ำ และถ้าหากท่านนั้นเดินทางมาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนหลายคน หรือไม่ก็ถ้าหากท่านต้องการมุมกางเต็นท์แบบเงียบสงบและส่วนตัว ผมก็ขอแนะนำให้ท่านเดินไปหาจุดกางเต็นท์แบบนั้นที่อยู่ด้านหลังที่ทำการจะเป็นการดีกว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าพื้นที่ลานกางเต็นท์ด้านหลังนั้นจะมีพื้นที่กว้างมากๆ และท่านก็สามารถเลือกมุมส่วนตัวที่ห่างจากเต็นท์อื่นๆ ได้แบบสะดวกสบาย และที่สำคัญวิวของลานกางเต็นท์แห่งนี้ ก็มีความสวยงามของป่าสน และยอดของภูสอยดาวที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าแบบเต็มๆตาอีกด้วย โดยการชมวิวของพระอาทิตย์ตกนั้น ท่านก็สามารถเดินไปจากลานกางเต็นท์ได้แบบใกล้ๆ เพราะมันแทบจะอยู่ติดกับลานกางเต็นท์เลย และโดยจริงๆแล้วที่จุดชมวิวบริเวณนี้ นอกจากจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแล้ว ท่านก็สามารถออกมาถ่ายดาวในยามค่ำคืน รวมถึงตื่นขึ้นมาชมวิวในยามเช้าได้อีกด้วย และสำหรับกิจกรรมอื่นๆของที่นี่นั้นก็จะยังมีอยู่อีกหลายอย่าง แต่กิจกรรมที่เป็นที่นิยมและมีชื่อเสียงมากที่สุดของที่นี่นั้น ก็คือการได้เป็นผู้พิชิตอย่างแท้จริงของยอดภูสอยดาวที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่ลานสวนแห่งนี้ โดยนักผจญภัยที่หมายจะพิชิตยอดภูแห่งนี้นั้น พวกเขาก็จะต้องมีความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจ และเงินอีก 500 บาท ส่วนผมที่เดินทางมาแบบไม่ได้ตั้งใจนั้น ก็เลือกที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศ ที่แค่ก้าวเท้าไปเพียงก้าวเดียวนั้น เราก็อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแล้ว แล้วหลังจากนั้นผมก็มาแอบถ่ายรูปเต็นท์คนอื่น และหลังจากที่พระอาทิตย์นั้นขึ้นพ้นแนวเทือกเขาของภูสอยดาวแล้ว ผมก็กลับไปที่เต็นท์และเริ่มเดินลงในเวลา 9 โมงเช้า และผลก็ปรากฏว่า ผมใช้เวลาในการเดินลง มากกว่าเวลาในการเดินขึ้นซะอีก โดยเวลาในการเดินลงของผมคือ 3 ชั่วโมง 43 นาที และเวลาเดินขึ้นคือ 3 ชั่วโมง 38 นาที และหลังจากที่ท่านเดินลงมาถึงด้านล่างแล้ว ก็อย่าลืมไปตรวจสอบโปรโมชั่นพิเศษจากร้านนี้ ว่ายังมีส้มตำฟรีสำหรับคนที่เดินขึ้นและลงมาจากลานสวนภูสอยดาวหรือไม่ และผมก็อยากจะบอกว่าส้มตำและอาหารตามสั่งของที่นี่นั้น มันอร่อยจนหายเหนื่อยเลย